หัวรถจักร Alstom ครับ ออกมา สองหัวเลย จากโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะ
ก่อนที่เขารถขึ้นไป
Alstom สี่หนึ่งห้าสาม และ สี่หนึ่งหนึ่งแปด น่าจะเดินทางไป ย่าน แอล ดี นะไม่รู้ไปทำขบวน
จอง
หรือว่าจะ
กูไปจด
ไปทำรถสับเปลี่ยนนะครับ
ได้จด
ที่อยู่ในพื้นที่ ซี เอ หรือว่า Connecting Area
กูเสีย ถ้าถ้ากูจด
ได้ยินเขาพูดมา
แบบบอกเลขเขาอ่ะเออเลขที่เราต้องการ ขอยากเที่ยตอนออกรถอ่ะ
ระหว่างที่มาถ่ายที่ด้านหน้าโรงรถจักรนะครับเรามองไปดู
วันศุกร์มีเลขสองตัวตั้งแต่ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างเริ่มเปิดตั้งแต่เก้าโมง
เจ้าถิ่นนะฮะแหมอยู่บนหลังคารถครับ ชอบใจซะเหลือเกิน
ตอน
อากาศข้างบนมันคงเย็นนะ
ตอนไปขนส่ง
นอนบนหลังคาซะ
ได้ได้ ขนส่งอ่ะ
แหม
เลขเรารู้เลยมันต้องได้หรือเปล่าได้หรือไม่ได้
รอรถออกครับ
ได้
จอดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ออก
แต่ ออต้าออต้ากูจองตอนแรกกูสองเจ็ดสองเจ็ดเนี่ยสลับกันอย่างเงี้ย
เตรียมตัวครับ มาแล้ว
พอกูไปค้นหาดูอีกรอบนึงไปดู
สำหรับ Alstom จำนวนสองคันครับไปด้วยกัน
เจ็ดเลย
มาด้วยกันไปด้วยกัน
เรียกไปจองให้ แต่ตอนนี้ถ้าเราจองทะเบียนเราซื้อรถใช่ปะต้องยืนยันในหน้าตัวเอง ยุ่งยาก ไทยไอดีอ่ะต้องไปโหลดอีก
<laughs>